ไม่ว่าจะหน้าไหนเราก็ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า
อืม ครับ
ยังมีอยู่นะครับแต่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการตั้งเป้าหมายกันด้วยว่าอยากจะให้เป้าหมายของพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นศูนย์นะครับเขาเลยชวนประชาชนครับมาร่วมขับเคลื่อนสู่เป้าหมายประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและถ้าเกิดท่านเนี่ยหากถูกสุนัขกัดนะครับให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบทุกเข็มนะครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับซึ่งข้อมูลกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนเสียชีวิตแล้วนะครับสามรายอันนี้เป็นข้อมูลนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเหตุจากการไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคและในบางรายเคยมีประวัติได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนแต่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ซ้ำนะครับหลังจากถูกสุนัขกัดครับโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยก็บอกว่า จากสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าที่เกิดขึ้นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับมีความห่วงใยประชาชนจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังดูแลป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าและควรปฏิบัติตามข้อแนะนำของกรมควบคุมโรคโดยการนำสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและหากประชาชนถูกสัตว์กัดข่วนหรือสัมผัสน้ำลายของสัตว์เข้าทางบาดแผลหรือเยื่อเมือกอ่อนนะครับโดยเฉพาะสัตว์ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือได้รับครั้งล่าสุดเกินหนึ่งปีหรือไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนลูกสัตว์ที่เกิดจากแม่ที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนนะครับหรือไม่ทราบประวัติมาก่อนเลยเนี่ยได้รับวัคซีนยังไม่ครบตามกำหนดหรือสัตว์ที่เคยได้รับวัคซีนแต่มีอาการป่วยหรือมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่โดยให้น้ำไหลอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีก่อนรักษาบาดแผลโดยการใส่ยาฆ่าเชื้อและรีบไปพบแพทย์นะครับ ก็มีการให้กักขังสัตว์ที่กัดและเลียเนี่ยเพื่อสังเกตอาการอย่างน้อย สิบ วันหากสุนัขหรือแมวเสียชีวิตให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็แจ้งปศุสัตว์ในพื้นที่เพื่อส่งซากสัตว์สงสัยที่เพิ่งตายเนี่ยนะครับหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าทางห้องปฏิบัติการและไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับวัคซีนที่สถานพยาบาลหลังถูกกัดข่วนหรือสัมผัสน้ำลายสัตว์ดังกล่าวซึ่งปัจจุบันนี้จะฉีดวัคซีนเพียง สี่ถึงห้า ครั้งเท่านั้นสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรศัพท์ครับ หนึ่ นึ่งสี่สองสอง ครับ
รัฐบาลนะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนเลยร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าโดยมีแนวทางแก้ไขปัญหาโรคนี้ครับโดยมุ่งเน้นในการควบคุมประชาชนนะครับประชากรของสุนัขและแมวด้วยและก็สัตว์ที่ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนสุนัขและแมวเป็นประจำทุกปีครับอีกทั้งส่งเสริมความตระหนักรู้นะครับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าให้ประชาชนและก็เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบและไม่ปล่อยทิ้งสัตว์ในพื้นที่สาธารณะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็กล่าวเอาไว้ซึ่งสำหรับโรคพิษสุนัขบ้าครับคุณผู้ชมข้อมูลของกรมควบคุมโรคเนี่ยระบุเอาไว้ว่าสามารถพบได้นะครับตลอดทั้งปีเลยหากในพื้นที่ที่นั้นเนี่ยมีสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีเชื้อแล้วไปกัดคนหรือว่าสัตว์ตัวอื่นต่อไปโรคนี้เนี่ยติดต่อจากสัตว์สู่คนนะครับที่เกิดจากเชื้อไวรัสเรบีพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสุนัขและแมวแล้วก็พบบ้างในโคกระบือหรือว่าเชื้อเนี่ยจะเข้าไปทางบาดแผลที่ถูกกัดข่วนหรือว่าสัมผัสกับน้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้อเข้าทางแผลนะครับหรือว่าเยื่อเมือกอ่อนผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าครับจะพบอาการทางระบบประสาทแบบเฉียบพลันอาการเนี่ยเขาบอกว่าระยะแรกจะมีไข้นะครับอาจพบอาการคันบริเวณบาดแผลที่ถูกกัดมีความแสบร้อนแล้วก็ลามไปในส่วนอื่นๆเบื่ออาหารแล้วก็อ่อนเพลียนะครับปวดศีรษะต่อมาเนี่ยจะมีอาการกระสับกระส่ายกระวนกระวายนอนไม่หลับประสาทหลอนไวต่อสิ่งกระตุ้นเสียการทรงตัวพูดจาเพ้อเจ้อกลืนลำบากครับคุณผู้ชมน้ำลายเนี่ยไหลออกมากล้ามเนื้อกระตุกแน่นหน้าอกชักเกร็งอาจพบอาการกลัวแสงกลัวลมกลัวน้ำนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นอ่า อ่า อ่าในส่วนของอาการที่พบขึ้นมานะฮะพบอยู่เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาการที่พบในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยนั่นก็คืออาการอัมพาตโดยอาการอัมพาตเนี่ยกล้ามเนื้อจะเริ่มนะฮะจากข้างที่ถูกกัดก่อนแล้วก็ก่อนจะลุกลามไปที่แขนขาทั้งสี่ข้างนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะเสียชีวิตในที่สุดล่ะครับ